กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลอีกครั้ง เมื่อเพจดัง อีกี้ของแท้ แอปแอหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ เพจคุณเกริก ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุด ด้วยข้อความแสบๆ คันๆสะกิดใจแฟนคลับหมอลำอย่างแรง โดยระบุว่าติ่งหมอลำคลึกครื้นกันสุดๆ หลังมีคลิปชาวเน็ตออกมาไหว้ขอโทษ แม่เกือบทุกวัน รู้สึกคุ้มค่าเงินที่ได้จ่ายเข้ากลุ่มปิดที่ออกมาไหว้กัน นั่นมันแจ้งความชั้นสอบสวน แต่ละคนไม่เคยโดนคดี โดนขู่โดนหมายเขาก็กลัวกันแล้ว ถ้าเจอพวกเจนจัดเขาไม่กลัวหรอก เพราะกว่าจะถึงศาลก็นาน ไม่เหมือนกับฟ้องตรง ที่สำคัญยังไม่ได้ใช้เงินเลย รอดูเคสที่เสียเงินอะอย่างเงียบนะ พร้อมทิ้งท้ายด้วยสติกเกอร์หัวเราะ โพสต์นี้เรียกเสียงฮือฮาในหมู่แฟนคลับและชาวเน็ตทันที หลายคนถึงกับบอกว่า จุก เพราะเหมือนเป็นการสะกิดบาดแผลกลางวงการหมอลำซิ่ง ที่ช่วงนี้เต็มไปด้วยคดีความและกระแสดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน แฟนคลับ คอมเมนต์ แซบจิก กัดกันไฟลามทุ่ง ใต้โพสต์ดังกล่าว มีกระแสคอมเมนต์ถล่มทลาย หลายคนเข้ามาแสดงความเห็นทั้งเชิงจริงจังและตลกขบขัน เช่น ขอโทษก็ขอโทษเถอะ ให้พวกสัมภเวสีดีใจไป ฉันจิบไวน์รอคดีของกี้ คดีแขวนทะเบียนราษฎร์เลดี้ คดีเงินบริจาค คดี 5 ล้าน คดีคัดค้านขายที่ดิน ล่าสุดฟ้องทนายของบิ๊กเรื่องหมิ่น ฮ่าฮ่า คิวทองของจริง คำด่าแบบไหนบ้างที่เขาฟ้อง ฉันจะรอดไหมเนี่ย ไปว่าเขาเป็นแมงดา บางความเห็นก็เรียกเสียงฮาได้ไม่น้อย เช่นเรื่องราวของชาวบ้านที่เล่าว่า เพื่อนฉันไปด่าเขาว่า แก่ เขาฟ้อง พอไปถึงศาล ศาลยกฟ้อง เหตุผล ก็มันแก่ อีหลีนี่ ฮ่าฮ่า สมเหตุสมผล จนกลายเป็นไวรัลย่อยๆ ที่ถูกกดใจมากที่สุด ไม่เพียงเท่านั้น เพจอีกี้ยังเพิ่มดีกรีความเข้มข้น ด้วยการโพสต์ในเชิงเหน็บหมอลำสาวว่า แม่ใหญ่หมอลำ นัดศาลน่าจะเท่าคิวงานละ วันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 ณ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกไต่สวนมูลฟ้องอีกคดี คดีที่ 4 รอบนี้ฟ้องอาญา นายกหลังแพ้มา 0-3 ต้องสู้ ต้องสู้ จึงจะชนะอีหนูสู้ไม่ถอย งื้อ งานนี้กลายเป็นการจิกกัดตรงๆว่า คิวศาลของหมอลำสาวแน่นไม่แพ้ตารางงานบนเวที แถมยังเกี่ยวพันกับคดีพิพาทระหว่างเจ้าตัวกับเพจอีกี้เอง จึงยิ่งทำให้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันคึกคัก บางรายบอกว่า สู้ๆนะคะ ขอให้ชนะทุกคดี ขณะที่บางรายก็เสริมเชิงประชดประชันว่า นัดศาลบ่อยกว่า นัดงานคอนเสิร์ตอีก กระแสโพสต์นี้จึงกลายเป็นเหมือนการเปิดแผลซ้ำ เพราะแฟนคลับต่างรู้ดีว่า หมอลำสาวรายนี้กำลังเจอมรสุมคดีความหลายด้าน ทั้งคดีหมิ่นประมาท มูลค่าหลายล้านบาท ไปจนถึงคดีที่ฟ้องร้องกับเพจอีกี้โดยตรง ทำให้ชาวโซเชียลตีความว่า การที่เพจดังออกมาโพสต์ลักษณะนี้ เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าชีวิตหมอลำตอนนี้ไม่ต่างจากขึ้นเวที แต่เวทีที่ว่าคือศาล ด้านแฟนคลับเองก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันไปสองทาง บางส่วนยังคงส่งแรงใจให้เพจอีกี้ บอกว่าขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สู้ๆนะคะ สังคมออนไลน์จึงกำลังจับตาอย่างใกล้ชิด ว่าศึกครั้งนี้ใครจะอยู่ ใครจะไป และสุดท้ายแล้ว หมอลำสาวจะสามารถยืนหยัดบนเวทีศาลได้เข้มแข็งเท่ากับที่เคยยืนบนเวทีหมอลำหรือไม่ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า วงการหมอลำทุกวันนี้ไม่ใช่เพียงเวทีแห่งเสียงเพลง หากแต่กลายเป็นสมรภูมิแห่งกฎหมาย ที่คำพูดและการกระทำถูกตีความไปถึงชั้นศาล ทุกคดีที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวของหมอลำสาวกับเพจดัง แต่ยังเป็นบทเรียนให้ชาวเน็ตทั้งหลายตระหนักว่า โพสต์เพียงไม่กี่คำอาจแลกด้วยคดีความมหาศาล ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามข่าวสารกับเรา แล้วอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้เสมอแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับ